เรื่องหน้ากากเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับ นายชัยยุทธคำคูณนะครับโฆษกกรมศุลกากรนะฮะที่ไปแถลงข่าวนะฮะบอกว่ามีการส่งออก
ครับ
นะฮะหน้ากากอนามัยนะฮะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักนะฮะรวมแล้ว330 ตัน
ครับ
นะครับในขณะที่ คือหมายความว่าเราเอาหน้ากากไปขายอ่ะเดือนที่ผ่านมาเนี่ย330 ตันคิดดูว่ามันเยอะขนาดไหนอ่ะ
โอ้ก็มีการคำนวณกันวุ่นวายแล้วจากหลายหลายเพจหลายๆสำนักข่าวก็เอามาคำนวณว่าหน้ากากอันนึงหนักแค่นี้1 กิโลจะได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นโอ้โห
นี่ฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณวิชัยโภชนกิจนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ก็ออกมายืนยันนะครับบอกว่าข้อความข้อมูลนะฮะที่นายชัยยุทธคำคูณโฆษกกรมศุลเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ไปออกรายการโทรทัศน์หรือให้สัมภาษณ์สดเนี่ยนะฮะกับพิธีกรคนหนึ่งเนี่ย เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเพราะว่า ไม่มีการส่งออกหน้ากากอนามัยจำนวนเยอะขนาดนั้นนะฮะ มันเป็นแต่เพียงว่าเขาเรียกว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยไอ้330 ตันเนี่ยเป็นตัวเลขจากพิกัดศุลกากรซึ่งรวมสินค้าชนิดอื่นด้วยนอกจากหน้ากากอนามัยหลายชนิดนะไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าหุ้มเบาะเชือกผูกรองเท้าผ้ากันเปื้อนผ้าคลุมสายคล้องคอทำด้วยผ้าทอพวกนี้เป็นต้นนี่ฮะแล้วก็เห็นว่าในวันนี้ครับคุณวิชัยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยยุทธคำคูณนะฮะรวมถึงคุณคชาภาตันเจริญหรือว่ามดดำนะเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ด้วย
นะ
ในข้อหาเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเฟคนิวจนสร้างความสับสนให้กับสังคมฮะ โอ้โห
ก็จะเป็น
นี่
หน่วยงานรัฐฟ้องกันเองอะนะ
เอ๊ะถ้าเกิดประชาชนจะไปฟ้องอธิบดีกรมการค้าภายในได้ไหมไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมเรื่องหน้ากาก
นี่ฮะ ผมว่าฟ้องได้นะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมันต้องไม่ขาดแคลนไงเราต้องมีแล้วยิ่งมันอยู่ในประกาศภาวะควบคุมนะคุณมีหน้าที่ในการจัดสรรสินค้าอะไรต่างๆตามประกาศตามพรบนี้
อืม
ครับ
ต้องทำอันนี้ฟ้องศาลปกครองได้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
จริงๆ จริงๆนะนาทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่กรมการค้าภายในจะไปฟ้องกรมศุลหรอกแต่ว่ากรมการค้าภายในจริงๆอ่ะ
ถูกต้องฮะ
ควรจะมาชี้แจงเลยเพราะว่าไอ้การส่งออกหน้ากากอนามัยเนี่ยอธิบดีต้องเซ็น ถ้าเกิดตัวเลขกรมศุลไม่รู้เนี่ย
ใช่
ทางกรมการค้าภายในมีตัวเลขว่าใครมาขออนุญาตบ้างและเอาออกไปเท่าไหร่อันเนี้ยเปิดตัวเลขดีกว่า
แล้วโรงงานเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาผลิตได้ทุกวันอย่างที่บอกครับวันละ1,200,000
อืม อืม
ชิ้นที่ว่าเนี่ยนะ
แล้วก็โดนล็อกหน้าโรงงาน
ทั้ง แล้วก็ถูกกรมการค้าภายในเนี่ยไปเรียกว่าไปบล็อกไว้โอเคละตามกฎหมาย
อืม
อืม
ให้ทางกรมเนี่ยจัดการเองทั้งหมดนะฮะจัดการจัดเรียกว่าจัดสรรไปให้บุคลากรทางการแพทย์ไปให้บริษัทต่างๆห้างร้านอะไรต่างๆกรมจะเป็นคนทำหมด
อืม
แต่กรมการค้าภายในไม่ได้บอกเลยนะว่า ไปให้ใครอะไรที่ไหนบ้างที่ผ่านมาเนี่ย
เขามีตัวเลข
เขามีตัวเลข
เขามีตัวเลขอยู่
เลยฮะแต่ผมไม่เคยเห็นเลยนะแล้วก็
อืม ก็เขาไม่บอกไง
เขาไม่บอกอ๋อเขามีตัวเลขแต่เขาไม่บอก
<laughs> ใช่ เขามีตัวเลขหมดในการเซ็นอนุมัติอ่ะโดยเฉพาะเรื่องส่งออกนะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
แล้วมันไปไหนไงแล้วเราทำไมถึงขาดแคลน
อืม อืม
เราทำไมไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อที่บอกว่ามีทุกวันไปร้านขายยามันถึงซื้อไม่ได้ แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่า มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งหลุดลอดออกไปขายนะตามที่กรมศุลเนี่ยโฆษกกรมศุลบอกอาจจะไม่ถึง330ตันหรอกแต่ตันหนึ่งก็ไม่ควรจะออกไปไง
อืม ในสภาวะการที่
ครึ่งตันก็ไม่ควรจะออกไปถูกต้อง
ในประเทศมันไอ้นี่ไงมันไม่มีเออ
เรียกว่าเขายากปากแพงอ่ะหน้ากากขายไม่ได้เนี่ย
อ่าใช่
ชิ้นเดียวก็ไม่ควรส่งไปขายไงไม่ต้องไปแจ้งความเขาเรื่อง330ตันหรอกคือถ้าพบว่ามีการส่งออกไปเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เวลาปกตินะที่คุณจะทำอย่างนั้นไงใช่ไหม
แล้วอืม อืม
เนี่ยฮะ
จริงๆจริงๆมันมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเราไปตรวจดูตัวเลขไอ้ก่อนประกาศควบคุมเนี่ย ต้องไปดูนะมันมีการเน้นในการส่งออกมากเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยมันสะท้อนได้ว่ามันอาจจะมีคนที่มีข้อมูล insight
นั่นน่ะดิ
มีคนมีข้อมูล insight เนี่ยแล้วรีบทยอยส่งออกไปก่อนอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งที่เช็คได้
เรียกว่ายิ่งคุยยิ่งบันเทิงนะครับงานเนี้ย
ใช่
เนี่ยฮะแต่ว่าผมก็ฟังคร่าวๆนะครับคุณวิชัยเนี่ยก็บอกว่ามันจะมีช่วงก่อนประกาศ
นั่นแหละ
พรบหลังประกาศพรบช่วงก่อนเนี่ยมันเป็นสิทธิอยู่แล้วนะครับเขาจะส่งออกอะไรเป็นเรื่องปกติแต่พอหลังมาเนี่ยทางกรมก็ดูแลอย่างเต็มที่
อืม ใช่ อืม อืม
ดูแลอย่างเต็มที่แต่ว่ามันเป็นเรื่องเราขาดแคลนอยู่ไงนี่คือปัญหาแล้วก็กรมการค้าภายในก็ไม่ได้บอกด้วยว่า หน้ากากมันไปไหน บอกเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าระบุไปเลยได้ไหมว่ามีปัญหาอะไรยังไงตรงไหนนี่ฮะก็จำได้ไหมครับถึงขั้นว่าสมาคมร้านขายยาเนี่ยออกมาแถลงการเลยว่า
อืม
ใช่เอามาโวยวายไม่ได้โควต้ามาเลย
ไม่เห็นได้เลย ไม่ได้เลย นะแล้วทางกรมการค้าภายในก็ชี้แจงว่าส่งตรงไปยังร้านค้าเลย ก็มีข้อมูลว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นไม่ได้นะมันต้องส่งไปที่สมาคมนะ
ร้านค้า ร้านค้าก็ไม่มีขายอีก
ดูฮะ
มันก็
นี่ฮะนี่ก็เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าคืออย่างที่คุณเก่งบอกอะแทนที่จะทำงานกันนะฮะแล้วก็ชี้แจงก็พอแล้วแหมเป็นดำรงคดีทำเสียงหงุดหงิดเลยนะท่านอธิบดีบอกว่าผมรับราชการมา30
อืม
ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ไม่แต่ว่าเราก็เข้าใจเขานะเขาก็เสียหายไง
เขาก็เสียหาย
อ่าใช่
เขาเสียหายก็เสียหายไม่เยอะหรอก
เขาใช้สิทธิ์ อืม
ก็ชี้แจงไปนะครับ
อืม
เอามีประเด็นเพิ่มเติมอีกนะครับเรื่องหน้ากากเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ ไปดูนี่นิดหนึ่งก็แล้วกันอ่ะมีเจ๊หน่อยหน่อยหนึ่ง เจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ทวิตเตอร์ข้อความตำหนินะฮะรัฐบาลตำหนิเรื่อง กรมการค้าภายในนี่แหละนะครับที่บอกว่ามีการส่งออกไปแต่ว่าคนไทย ไม่มีหน้ากากจะใช้เนี่ยนี่คือปัญหานะครับนี่ฮะพี่เอมีอะไรเพิ่มเติมฮะเห็นว่า
อ๋อมีเรื่องศูนย์ครับเรื่องศูนย์
ครับครับ
เมื่อวานก็มีการฮือฮากันอยู่ว่า ทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าขณะนี้ได้สั่งยกเลิกศูนย์ควบคุมโรคทั้งหมดในความรับผิดชอบของกองทัพและกระทรวงมหาดไทยกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ
ครับ
ไอ้ที่ว่าส่งผีน้อยกลับมาแล้วก็ส่งมาอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยที่เห็นว่านอนกันในเต็นท์นั่งกินเหล้ากันจนเป็นข่าว
ครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไปกันเนี่ยปิดแล้วนะครับ
ตกลงในศูนย์ปิดทั่วโลกทั่วประเทศเลย
เนื่องจากเกรงว่าการกักรวมตัวกันจะทำให้ยิ่งการแพร่กระจายของเชื้อเป็นไปได้ง่ายขึ้น เห็นควรต้องกันว่าควรจะส่งกลับไปตามภูมิลำเนาของแต่ละคนตามพื้นที่ และจะมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยไปคอยตามดูแลอีกทีว่าเขาอยู่ในระเบียบวินัยไม่อยู่กักตัวเองจริงไหมถ้าไม่ทำเนี่ยสามารถลงโทษตามกฎหมายได้ทันที นะครับก็อย่างนี้นะครับเขาจะตกลงกันอย่างนี้เพราะว่าด้วยเหตุว่า มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือไม่ได้มีสุขอนามัยเลยไม่ได้มีการใส่หน้ากากเพราะไม่มีให้เขาอยู่แล้วนี่เขามาอยู่รวมกันเขาก็ไม่ทำอะไรหรอกเขาก็นั่งคุยกัน
แต่ปัญหาก็คือว่า แล้วเขาจะมีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามข้อกำหนด ของทางศูนย์นี้ข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขจริงหรือเปล่าไง
เขาบอกจะมีหน้าที่ตามคอยดูแลแล้วก็ จะลงโทษ นะครับ
คือ เราฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือน มันสิ้นหวังนะมันเลื่อนลอยอ่ะเนี่ยต้อยบอกเลื่อนลอย
รู้ รู้เลยว่าไอ้การยุบศูนย์อย่างเงี้ยรัฐบาลเอาไม่อยู่ละ
ทำไมฮะ
ไม่สามารถที่จะมีความสามารถมีประสิทธิภาพในการกักคนซึ่งมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
คือ
หลังจากนี้มันต้องกักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นคูณ10คูณ 100ไง
เพราะเขาจะยอยเข้ามาตลอด
ใช่เนี่ยสะท้อนแล้วว่า เดลต้าเนี้ยเอาไม่อยู่เราต้องปรับแผน
แล้วผมก็ไปดูข้อมูลนะเขาก็มีรายละเอียดนะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยศูนย์อยู่ตรงไหนบ้างอยู่จังหวัดที่มีค่ายทหารก็จะมีค่ายทหารมีอะไรคือมีรายละเอียดเยอะเลยแทบทุกจังหวัดเลยก็แสดงว่ามีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะต้องมีการมีตั้งศูนย์แล้วก็จะมีการให้คนเนี่ยไปกักอยู่
อืม อืม อืม
แต่คุณเก่งบอกว่า
มันเกินแนวต้านที่
เขารับไม่ไหว
รัฐบาลน่าจะประเมินแล้วแหละว่าควรที่จะเอาไปอยู่บ้านดีกว่า
รับไม่ไหวนี่ก็คือไม่เพิ่มศูนย์แต่ว่ากูปิดศูนย์แม่งเลยดีกว่าแล้วก็ส่งคนกลับไปเพราะไม่รู้ทำไงแล้วนี่อย่างนั้นใช่ไหมหรือไง
คือไม่มีมาตรการเหรอก็เอาเขามาอยู่ด้วยกันน่ะ
ดูฮะ
ถ้าที่คำว่าคนคุณมาอยู่นี่คุณจะได้รับหน้ากาก14วันหน้ากาก14คนละ14ชิ้น คุณต้องใส่ทั้งวันคุณจะผมว่าคงไม่มีอะไรให้เลยล่ะให้มานั่งก็นั่งเอาทำอะไรกันดีอะ
แล้วก็มีที่มีโอ้โหจริงๆมันมีภาพอยู่นะ
เย็นๆมากงกันหน่อยไหม
มีกลางเต็นท์
เออ
อยู่ในอาคารติดกันมีกลางมุ้งมีอะไรพวกนี้นะ
<laughs>
จริงๆหลังจากนี้ที่ผมอยากให้รัฐบาลทำเนี่ยคือว่าต้องคุมให้ดีอย่าให้มันตื่นตระหนกเพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยคือว่าการกักตุนอาหาร
ครับ
โดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยอันนี้ต้องระวังด้วย
อืม